วันนี้แบบมีทุกคนแบบแบบไอเนี่ยบอกให้พี่แจกทรงหน่อยเออแจกทรงหน่อยครับพี่ทั้งใน YouTube TikTok นะแต่ว่าคือไม่มีเวลาจริงๆทุกคนนะว่าเมื่อวานนี้ก็ฝนตกด้วยอีกอย่างหนึ่งก็เราน่าจะทำตั้งแต่ ว่าจะทำคลิปตั้งแต่หลายอาทิตย์แล้วล่ะตั้งแต่วันจันทร์แล้วมั้งแต่ว่าเลื่อนไว้ก่อนไงเดี๋ยววันนี้เรามาแจกทรงร้อยสิบคันนี้ด้วยทุกคนนะ
เออ
ถามเข้ามากันมากมายนะเออพี่แจกทรงหน่อยพี่ทำยังไงบ้างเออ ก็เนี่ยเนี่ยครับ ก็เนี่ย เนี่ย จะให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ มีแค่เนี้ย มีอะไรสองสามอย่างนี่
Hey baby, hey baby, baby, hey baby, baby, montre-moi ton corps de rêve qui fait, qui fait tous les bandits, bandits. Quand tu bouges ma chérie, tout le monde te regarde et applaudit. Oh, t'es belle et sexy, hey, on va la partie.
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมเพราะว่าผมอีกแล้วนะผมFRUKZINGนะครับผมก็คือวันนี้แบบมีทุกคนแบบแบบไอเนี่ยบอกให้พี่แจกทรงหน่อยเออก็คือแบบแจกทรงหน่อยครับพี่ทั้งใน YouTube TikTok นะแต่ว่าคือไม่มีเวลาจริงๆทุกคนนะว่าเมื่อวานนี้ก็ฝนตกด้วยอีกอย่างหนึ่งก็เราน่าจะทำตั้งแต่ ว่าจะทำคลิปตั้งแต่หลายอาทิตย์แล้วล่ะตั้งแต่วันจันทร์แล้วมั้งแต่ว่าเลื่อนไว้ก่อนไงเพราะว่าพ่อลูกอ่อนไง
เออ ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาแจกทรงร้อยสิบคันนี้ด้วยทุกคนนะ นี่ก็เห็นถามเข้ามากันมากมายนะเออพี่แจกทรงหน่อยพี่ทำยังไงบ้างเออ ก็เนี่ยเนี่ยครับ ก็เนี่ย เนี่ย จะให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ มีแค่เนี้ย มีอะไรโอเคครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมก็มี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด โก นะครับผมเว็บนี้นะผมการเงินมั่นคงปลอดภัยนะทุกคนเว็บนี้เปิดมาเป็นเวลาสิบปีนะทุกคนสมัครขั้นต่ำแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นสมัครสามร้อยบาทรับฟรีห้าสิบบาทสมัครห้าร้อยบาทรับฟรี หนึ่งร้อยบาทไปเลยแล้วก็ยังไม่หมดเงินที่ใช้สมัครเป็นเงินในการเล่นทั้งหมดนะทุกคนนะก็อย่าลืมแอดเข้าไปเลยที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด โก นะทุกคนนะไป สองสามอย่างนี่ ซึ่งแบบตอนนี้ก็คือแบบว่าแบบจึ๊กๆไปแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดหลังเลย ชุดหลังนี่ก็ผมเป็นอาร์มย่นนะผมอาร์มย่นหูเท่าเดิมนะ เนี่ยอาร์มย่นเท่าเดิมเลยของ น้าหนุ่ยนะผมหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยเป๋อไม่ใช่หนุ่ยเลสซิ่งนะผมน้าหนุ่ยเลสซิ่ง ก็คือแบบเป็นย่นนะครับที่เราซื้อต่อมาจากทีมซิ่งนั่นเองนะทุกคนนะคือห้าร้อยบาทนะทุกคนนะถามว่าผมซื้อร้านซื้อมาจากร้านไหนนะ
ครับร้านซิ่ง
ร้านเพื่อนครับ
<chuckles>
ใช่ฮะก็นี่คือเราใส่ข้อโหลดด้วยทุกคน ดูดิ ข้อโหลดนะเออใช่มันมันก็จะได้ต่ำกว่าเดิมสักเท่าไหร่อะ เจ็ดมิลไม่ถึงว่ะ
ข้อเดิมมันเท่าไหร่สามสามสามร้อยยี่สิบ
เออ สามร้อยยี่สิบ
กระโดดโดดลงมาประมาณสักสองเก้าศูนย์
เออสองเก้าศูนย์ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยก็คือไปใส่ไปใส่ข้อโหลดแค่นั้นเอง ใส่ข้อโหลดแล้วก็ท่อก็เป็นใส่เป็นท่อย่นนะทุกคนนะเดี๋ยวจะสตาร์ทเสียงให้ฟังนะทุกคนนะเป็นท่อย่นนะผมไม่รู้สำนักด้วย เออสำนักอะไรไม่รู้ ก็ยางหลัง เป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะทุกคนขอบสิบเจ็ดแล้วก็โลเป็น หนึ่งจุดสอง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็ยางทั้งหน้าทั้งหลังเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะทุกคนนะ ใช่ คือแบบทรงแบบเรียบๆเลยรู้รู้กันอยู่ทรงเซงอะ
ใช่ครับ
เออที่แบบมาถามมาถามกันว่าเออพี่จัดทรงทำไมมันได้อย่างนี้ก็คือโหลดให้แม่งสุดแกนไปเลยครับ <laughs> ใช่ฮะ ก็คือเดี๋ยวมาดูชุดหน้าเลยดูชุดหน้าก่อน ก็คือผมได้ทำการโหลดลงไปนะผมเหลือระยะห่างประมาณเนี้ย ซึ่งผมทำให้มันเด้งนะครับผม หลายคนเออถามว่าเออมึงทำให้มันเด้งได้ไงก็คือใส่น้ำมันโช้คให้แม่งเต็มแล้วก็เอาออกมาให้มันใช้ใส่น้ำมันโช้คให้เต็มเต็มเต็มโช้คเลยมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่เออเขาเรียกอะไรสลิง
อืมดูด
เออแล้วก็เอาออกสักสี่สี่อันสี่สลิงอ่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์
เออนั่นแหละให้มันออกอย่างนั้นให้มันออกสักสี่อันสักสี่ครั้งดูดออกสักสี่ครั้งให้มันเต็มสลิง แล้วก็ปล่อยออกมันก็จะได้แข็งประมาณนี้ทุกคนนะแล้วมันก็จะได้ทรงประมาณนี้เลย ถามว่ากดบางคนไหมแต่ก่อนกดนะผมแต่มันไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยเอาออกนะทุกคนนะอืมก็ล้อหน้าล้อหลังก็เท่ากันเลย ใช่เป็นโลของบูชินะทุกคนนะจานเบรก จานเบรกนี่ก็สไตล์ยืมไม่ยืมเพื่อนครับเอามาเป็นของกูแล้วตอนเนี้ย
ใช่เลย
ใช่ฮะเอาเลยนะทุกคนนะก็ แค่นี้แหละเบาะปาดเป็นของทีมซิ่งอีกแล้วนะทุกคนนะ เบาะเราก็ขายทิ้งขายแดกไปแล้วครับ ว่าอยากได้เบาะใหม่อยู่แล้วก็เบาะนี้มันก็เท่ดีนะก็เลยแบบไม่มีตังค์ด้วยเลยไม่ใส่ ใช่ มันจะออกทรงประมาณนี้แหละเออไหนจะนั่นให้ดู เออได้ประมาณนี้แหละก็ถามกันมาเยอะแยะก็เลยแบบเออเอามาให้ดูดีกว่ามันเป็นยังไง นี่ เท่ปะ สเต็ปลูกก็เหมือนเดิมนะผม 53ล่างเดิมนะผม แคมเอาไปกดวาล์วมาแค่นั้นเอง ฮะตอนนี้ก็ฟันแตกแล้วด้วยไม่รู้เป็นส้นตีนอะไร แก้แล้วก็ไม่หาย ลูกก็ไม่หลวมมันไม่น่าหลวมได้หรอกสี่เดือนเอง ลูกใหม่ แต่กูว่ามันก็คงจะหลวมมันหลวมหลวมอยู่แล้วแหละแต่ว่าทำไง มันอะไรมานั่งวาล์วอ่ะ
เป็นวาล์ว
อะไรมานั่งซีนกันวาล์วนะทุกคนนะก็เลยทำให้ควันแตกนะทุกคน ใช่ เรือนตอนนี้เราก็ใส่เป็นเรือนยี่สิบแปดอยู่ ถามว่ามันแรงไหม ก็แรงนะ
ใช่ครับ
ใช่ ก็อยากเจอเยอะไอ้พวกแรงๆอ่ะขิงอ่ะยังเลยอ่ะ เออ เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวออกไปข้างนอก ว้าว ว้าวไฟไหม้เปล่า ไฟไหม้เปล่า เดี๋ยวทุกคนสภาพอย่างนี้เลย เดท ก็วันนี้ก็มาทำคลิปบอกทรงแล้วทุกคนว่าได้กี่นาที
เกือบจะห้าแล้ว
เออไม่เป็นไรเพ
<chuckles>
ราะว่าคลิปคลิป YouTube ลงแปดนาทีก็ได้แล้วตอนนี้
ใช่
ได้เงินเหมือนกัน ใช่ฮะแต่ยังไม่ได้นะตอนเงินตอนเนี้ย
<chuckles>
ก็นี้นะผมโชคละสิบโชคพ่อไงเหี้ย
<chuckles> ทรง
ส่ง
อ่า insert insert
เออ insert insert
ตืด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 
เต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 เจเจโอโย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 เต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 ใส่
ตืด
insert ทำไมนี่อ่ะ โอเค แต่ฟังเสียงกันทุกคนมาห้าสัตว์ตั้งเรื่องของพี่มันจะเป็นยังไง แต่ฟังเสียงพอนะอย่าไปไม่เบิ้ลนะทุกคนเกรงใจเขาหน่อย พี่แค่ตำรวจนะ
โอ้โห มี
อุ้ย
มีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะ
อุ้ย อุ้ย กล่องที่เราใช้อยู่เป็นกล่อง เอ พี ไอ นะทุกคนนะมันก็จะได้เดินประมาณนี้เลย ดูดิเดินอ่ะ เดิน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 
<chuckles>
ถ้าถ้าถ้าวิ่งมันก็จะอย่างนี้นะทุกคนนะ
เดินเบา <chuckles> อันนี้เดินใช่ไหม
ใช่อันนี้เดิน นี่นะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเขาจะให้กูยกไม้นะทุกคนนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะบอกให้เรายกนะทุกคน
ใช่ครับ
นะฮะมึงรู้อยู่กูเป็นใครอ่ะ
ใช่ครับ อืม
ใครไม่รู้
อืมไม่ใช่พ่อใช่แม่กู
โอเค
อืม <chuckles>
สำหรับทรงร้อยสิบเราก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็ใครอยากทำตามก็ทำได้นะแนะนำให้สีมันเงินกับกูนะ
ใช่ครับ
มันจะคือเลย ก็พี่เจ็บมาเยอะ
ครับ
ใช่ฮะสำหรับเรื่องทรงเรื่องอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อะไรแล้วผมพ่อแม่ด่าอะไรมันก็มีนะ
ใช่ครับ <chuckles>
ใช่ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ซูเปอร์ซิ่งนะผมนะ
ครับ เป็นกำลังใจให้พี่อันด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้นะทุกคนนะ
ครับ
ก็เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟลุ๊คซิ่งนะ ก็เทนสิ่งข้างหลังนะผมแล้วก็มาก็สีนะผมแล้วก็
ใช่
เชนอินฟินิตี้ขับนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ว่าขู่ขันนะทุกคนนะ
<chuckles> มา มาแต่ไหนมามากูคัน
<laughs> ยังไม่ออกอยู่เลยนี่
มาแต่ไหนวะ
<laughs> เจพี่นิดให้มา
เนาะ
เออโอเคไป